โอเค สบายดีเนาะ สำหรับ EP นี้ก็เป็นตอนที่พิเศษเนาะ ດຽວນີ້ຈະມາຕອບບັນຫາຄອມເມັນຂອງຜູ້ນີ້ເນາະ ລາວຊື່ຫຍັງ ໄອ້ເກລລີ ໜ້າຈະປະມານນັ້ນເນາະ ລາວວ່າ ขอบคุณสำหรับการคาดการณ์ ฉันต้องการคำแนะนำ ฉันมี SafePal Wallet พร้อม USDT และฉันมีวลีการกู้คืน ฉันควรดำเนินการอย่างไรเพื่อโอนพวกมันไปยัง Binance ກໍຄືໂອນໄດ້ເລີຍເນາະ. ທີ່ສຳຄັນບໍ່ຄວນຈະເປີດເຜີຍວະລີຂອງຕົວເອງແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ກໍເປັນຄອມເມັນທີສອງເນາະ ທີ່ລາວຄອມເມັນໃນຄລິບຂອງນີ້ເນາະ ກໍຄືວ່າ ແລ້ວນີ້ກໍຕອບລາວໄປເນາະວ່າ ຄວນຈະຂ້ຽວເຂົ້າເຖິງກະເປົາຕົວເອງໃຫ້ໄວທີ່ສຸດເນາະ ແລ້ວກະໂອນ USDT ນັ້ນໄປໄວ້ກະເປົາອື່ນກ່ອນເນາະ ແລ້ວກະທີ່ຈະໂອນໄປຍັງ Binance ກະຄ່ອຍເຮັດຕໍ່ໄປເນາະ ເພາະວ່າທີ່ສຳຄັນກໍຄືຄວນຈະເຂົ້າເຖິງເງິນທຶນໃຫ້ໄດ້ໄວທີ່ສຸດເນາະ ເພາະວ່າເຈົ້າເປີດເຜີຍວະລີແບບນີ້ແລ້ວເນາະ. ດຽວນີ້ຈະ ກໍລະນີນີ້ກະ ນີ້ເອງກໍບໍ່ຄວນຈະຫຍຸ້ງກັບລາວເນາະ ເພາະວ່າສົມມຸດວ່າລາວເປີດເຜີຍວະລີແບບຊີ້ໃຫ້ໂຕນີ້ເຫັນເນາະ ລາວອາດຈະເຂົ້າໄປໃນກະເປົາແລ້ວລາວບໍ່ເຫັນຫຼຽນເນາະ ສົມມຸດວ່າມີຄົນເອົາຂອງລາວໄປແລ້ວເນາະ ລາວອາດຈະວ່ານະ ເຮົານີ້ເປັນຄົນນະເອົາໄປເນາະ ເຮົາຈະ ອາດຈະເຈີ ສ່ວນຫຼາຍ ຖ້າເຈີແບບນີ້ກໍບໍ່ຄວນໄປຫຍຸ້ງກັບເຂົາເຈົ້າເນາະ. ດຽວນີ້ຈະແນະວິທີໄປເລີຍເນາະ. ສົມມຸດວ່າເນາະ ແນະນຳວ່າ ກະເປົາທີ່ລາວເວົ້ານີ້ອາດຈະເປັນໂຕນີ້ເນາະ SafePay ນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ຈະບໍ່ເອົາອັນ USDT ເຂົ້າເນາະ ຈະເຮັດເປັນຕົວຢ່າງຊື່ໆເນາະ ເພາະວ່າໂຕນີ້ເອງບໍ່ໄດ້ໃຊ້ກະເປົາໂຕນີ້ເນາະ. ກະເປົາໂຕນີ້ເປັນກະເປົາອະເນກປະສົງເນາະ ຄ້າຍໆກະເປົາ Trust Wallet ເນາະ ກໍຄືມີແລກປ່ຽນໃນໂຕເນາະ ແລ້ວກໍມີສົ່ງ ແລ້ວກໍມີ ໂອ້ ຄົບເຄື່ອງເນາະ ຄ້າຍໆກະເປົາ Trust Wallet ຫຼື Coinbase ນີ້ເນາະ. ນີ້ ໃນກໍລະນີນີ້ເນາະ ດຽວນີ້ຈະแนะนำวิธีเลยเนาะ สมมุติว่า เฮาเฮ็ดโทรศัพท์เสียเนาะจะแนะไปวิธีไปนำเลยเนาะ สมมุติว่าโทรศัพท์เสียเนาะหรือว่าแอปเฮามันถูกลบเนาะอันนี้จะลบออกไปเลยเนาะ วลีสุดนั่นสำคัญแนวใดเนาะ ที่ว่าบ่ควรจะเปิดเผยนั่นน่ะเนาะ เดี๋ยวนี้จะลบออกไปเลยเนาะ สมมุติจะเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งเด้อเนาะ นี่จะถอนการติดตั้งไปเลยเนาะ แต่ว่าตัวนี้เองบ่ได้ใส่ USDT ไว้เนาะเพราะว่าตัวนี้จะบ่ได้ใส่กระเป๋าตัวนั้นเนาะถ้าเอาไปใส่น้อยๆเฮ็ดเป็นตัวอย่างซื่อก็คล้ายๆว่า ให้เกียรติ <laughs> กระเป๋าเขาเจ้าเนาะเพราะว่า มันจะบ่อันนั้นเนาะนี่จะให้เกียรติเพิ่นเนาะบ่เฮาจะบ่เฮ็ด แบบว่าโอนไปทดลองแบบน้อยๆแล้วถิ้มกระเป๋านี่เฮาจะบ่เฮ็ดแนวนั้นเนาะ เดี๋ยวนี้จะติดตั้งใหม่เนาะ เดี๋ยวนี้จะคีย์วลีเข้าไปเนาะนี่จะบ่ได้คีย์ของเราเนาะวลีที่ว่านี่สร้างใหม่เนาะ นี่จะบ่ยุ่งกับวลีของเราเนาะ ถึงเราจะมีเงินในหั้นบ่มีนี่ก็จะบ่ขอยุ่งเนาะ แล้วนี่ก็บ่อยากรู้อีกว่าเรามีเงินอยู่ในหั้นบ่เนาะนี่เพียงแต่ให้คำแนะนำเนาะถ้าว่าเรา อยากได้คำแนะนำอีหลีเนาะถ้าว่าเราอาจจะมาเกลียนซื่อๆ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ถ้ามาสายเกลียนก็บ่เป็นหยังเนาะ เพียงแต่เราบ่ไปยุ่งกับเขาเจ้าแล้วก็แล้วคือ อาจจะเป็น ถ้าเป็น Token คือกันเนาะ Token ที่ว่า scam น่ะเนาะอยู่ในกระเป๋าเรามันก็บ่เป็นหยังเนาะเราบ่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วก็แล้วเราพยายามบ่ต้องมีความโลภเนาะ โลภเนี่ยก็โลภความโลภก็มีอยู่แต่บ่ให้โลภหลายนะเพราะมันจะเซ็ตเขาเจ้าได้เนาะ เราก็เบิ่งว่าสัญญานี่มันแท้บ่นะมันเป็น scam มันหยังเราก็ไปกวดสอบเบิ่งเนาะ โดยที่ว่าก็คือนี่เกริ่นไปเนาะมันเป็นกระเป๋าแบบ chain ที่ว่า ค่าแก๊สที่ว่าค่อนข้างถูกเนาะ จะเจอตลอดเนาะอย่างเช่น Polygon อันนี้ก็บ่ได้จามจ้วงเนาะ ด้วยค่าธรรมเนียมเดียวมันถูกนะเนาะก็คือเหรียญ scam พวกนี้ก็มันก็จะส่งไปทางนั้นเนาะถ้าเป็น Ethereum เพียวๆเป็น Ethereum Mainnet เขาเจ้าก็จะบ่กล้าเฮ็ดเนาะบ่แม่นบ่กล้านะมันบ่คุ้มเนาะเพราะว่าค่าธรรมเนียมมันสูงเนาะ ในการที่ไปแกล้งคนเนาะ เดี๋ยวนี้จะเปิดเลย คือจั่งเราอยู่ในโลกของ AirDrop คือกันเนาะจะเจออยู่ตลอดเนาะพยายามระวังตัวเนาะ กระเป๋าหลักเราก็ ควรเป็นกระเป๋าหนึ่งกระเป๋าที่ใช้กับ AirDrop ก็ควรเป็นกระเป๋าหนึ่งนะจะแยกแบบนั้นจะดีกว่า โอเคนี่จะคีย์วลีเข้าไปเลยเนาะ คือไปที่การเพิ่มกระเป๋าที่มีอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้รหัสชุดนี้ก็คือ เฮาตั้งเนาะเฮาตั้งซ่อนมันไว้เนาะ ก็คือเวลาเฮาสิเข้ามาใช้งานเนาะ ทีนี้จะพิมพ์เป็นทีละคำเลยเนาะ เพราะว่านี่จะบ่ได้ใช้นะกระเป๋าตัวนี้เนาะ วลีก็ จะมีคำขึ้นมาแบบนี้เนาะเพื่อให้มันง่ายเนาะ คำนำยิดเนาะ มันจะกระเป๋าชุดนี้จะมีวลีอยู่12คำเนาะ อ๋อ โอเค คำที่3ดอน คำที่4 5เนาะ มันจะมี12คำเนาะทั้งหมดจะเป็นคำศัพท์ตัวนี้ <laughs> รักษาไว้ให้ดีที่สุดนะบ่ให้มันไปตกน้ำมือไปนะเพราะว่ามันจะเรียบร้อยกับเจ้านะถ้ามันหลุดไป ตัวนี้ในกรณีคือ เฮานี่แม่นรักษาเงินทุนตัวเองเนาะถ้ากระเป๋านอกแบบนี้เนาะ ถ้ากระเป๋าอยู่ใน chain อย่างเช่น Binance หรือ OKX ก็ดีเนาะแต่นั้นก็จะ เฮาสามารถ เฮาจะถือเพียงแต่รหัสผ่านเนาะรหัสผ่านแล้วก็ตัวนั้นจะสำคัญก็คืออีเมลเบอร์โทรเนาะพวกนี้จะสำคัญ สำหรับเฮามาเก็บส่วนตัวแบบนี้ก็จะเป็นวลีชุดนี้แหละเนาะมันจะสำคัญที่สุด เบิ่งเด้อพ่อใหญ่เคลลี่เอ้ยไอ้เคลลี่ เพราะว่าเฮาก็บ่อยากไปจามจ้วงเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮาก็ให้เกียรติเนาะ แล้วก็นี่จะเสริมอีกอย่างหนึ่งเนาะ หรืออาจจะเป็นกรณีนี้ก็เป็นได้เนาะ เวลาจะโอน เหรียญเนาะ จาก Exchange ไปหา Exchange เนาะ บ่ควรจะโอนตรงเลยเนาะ ให้สมมุติว่าจะโอน OKX เข้าไป Exchange Binance สมมุติว่าเนาะก็ควรจะโอนจาก OKX นั้นมาเก็บไว้กระเป๋าก่อนเนาะแล้วโอนจากกระเป๋าเฮาหันไปใส่Binance เนาะ บ่ซั้น ธุรกรรมมันอาจจะล่มเหลวได้เนาะ ຍົກຕົວຢ່າງວ່າຈະໂອນຈາກ OKX ເຮົາຈະຍ້າຍໄປເນາະ ສົມມຸດວ່າ Binance ນີ້ມີລາຄາສູງກວ່າເນາະ ຫຼຽນທີ່ວ່າເຮົາເກັບໄວ້ເນາະ ເຮົາຈະສົ່ງເຂົ້າໄປໃນກະເປົາ Exchange ເລີຍ ບໍ່ຄວນເຮັດເນາະ ເພາະວ່ານີ້ກໍຖືກສອນມາແບບນັ້ນ ນີ້ກໍບໍ່ເຄີຍລອງ ແລ້ວບໍ່ຄິດທີ່ຢາກລອງເນາະ ຈະເຊື່ອເພິ່ນດີກວ່າເນາະ. ໂອນມາເກັບໄວ້ກະເປົາສ່ວນຕົວເຮົາກ່ອນ ຢ່າງເຊັ່ນວ່າຕົວຢ່າງ MetaMask ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ເຮົາຈະໂອນຈາກ OKX ນັ້ນມາ MetaMask ກ່ອນເນາະ ແລ້ວກະຄ່ອຍໂອນຈາກ MetaMask ໄປ Binance ເນາະ ກໍປະມານນີ້ເນາະ ບໍ່ຊັ້ນລະມັນຈະລົ້ມເຫຼວໄດ້ເນາະ. ໂອເຄເນາະ 12 ຄຳຄົບເນາະ ເຮົາກະກົດຄຳວ່າຕໍ່ໄປເນາະ ແລ້ວກໍມີວິທີໜຶ່ງເກັບໃນຄາວກໍໄດ້ເນາະ ຖ້າບໍ່ຢາກເກັບຊີດແບບນີ້ແນ່. ນີ້ບໍ່ໄດ້ເອົາ USDT ເຂົ້າ ຫຼືວ່າເອົາຫຼຽນຫຍັງເຂົ້າເນາະ ກໍຄືກະເປົາກັບຊຸດນີ້ທີ່ວ່າເຂົ້າມາເນາະ. ຖ້າຈະໃຫ້ມັນເຫັນພາບແຈ້ງກວ່ານີ້ ນີ້ຄວນຈະເອົາຫຼຽນເຂົ້າເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ເນາະ ເພາະວ່ານີ້ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ກະເປົາເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ຢາກ ຖ້າວ່າເຮົາຈະເອົາມາເຮັດຕົວຢ່າງເລັກໆນ້ອຍໆ ແລ້ວໄປຖິ້ມກະເປົາເພິ່ນເລີຍ ເຮົາກໍຈະບໍ່ນັ້ນເນາະ ກໍຄືເຮັດເປັນຕົວຢ່າງເນາະ ໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ໃນກໍລະນີນີ້ເນາະ. ແລ້ວກະວະລີຈາກກະເປົາໃດກໍຄືໄປຄີໃສ່ກະເປົານັ້ນເນາະ. ຢ່າງເຊັ່ນວ່າຖ້າວ່າວະລີຂອງ MetaMask ກໍໄປຄີໃສ່ MetaMask ເນາະ, ວະລີຂອງ Safi ນີ້ຄືກັນເນາະ ກໍໃຫ້ເອົາມາຄີໃສ່ນີ້ເນາະ ພໍ່ໃຫຍ່ເຄລລີເອີຍ ເອົາມາຄີໃສ່ກະເປົາທີ່ວ່າເຈົ້າຕົ້ນທາງເຈົ້າເດີ ໄປຄີໃສ່ກະເປົາອື່ນຈະບໍ່ໄດ້ເດີ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກະມາຕອບຄອມເມັນລາວເນາະ ມັນກໍເປັນບັນຫາເນາະ ທີ່ວ່າເຮົາມາແກ້ເນາະ. ແລ້ວກະຂອບໃຈເນາະ ສຳລັບຄອມເມັນຂອງລາວເນາະ ອາດຈະບາງຄົນກະອາດຈະບໍ່ຮູ້ເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າ ມາວ່ານະ ໃນໂລກ Crypto ນີ້ມັນມີແບບນີ້ແບບນີ້ເນາະ. ສຳລັບ EP ນີ້ກະມີສ່ຳນີ້ເນາະ ແລ້ວກະຖ້າມີຫຍັງຕື່ມກະຄອມເມັນມາໄດ້ເນາະ. ສຳລັບ EP ນີ້ກະຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ສະບາຍດີເນາະ.